มันเปลี่ยนไปตั้งแต่กราฟทำ all time high บ่อยช่วงแรกต้องก่อนหรอกพฤติกรรมของกราฟในช่วงแรกที่มันเกิด all time high ในก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันเกิด all time high ในชุดด้านล่างเนี่ยครับคนจะรู้สึกว่าถ้าจะ buy มันคือการ buy บนอวกาศ buy บนยอดเขา buy ในที่สูงคนก็จะกลัวแต่พฤติกรรมปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปผมเชื่อว่าคนไม่ว่าพี่ๆคนไหนที่อยู่ในจังหวะชุดเนี้ยพี่จะเริ่มมีมุมมองที่เปลี่ยนไปสมัยก่อนอาจจะไม่กล้าแบบขึ้นไปสูงๆต้องกดอย่างเดียวขึ้นไปสูงๆต้องกดเพราะคาดหวังว่าจะเป็นต้นเทรนในขา sell ตัวผมเองก็คิดต้องบอกแบบนั้นเพราะมันคือ all time high ที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกแต่ในปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าบทเรียนนั้นมันสั่งสอนให้เราได้เรียนรู้แล้วว่าไกลได้อีกสูงได้อีกไปได้ต่ออย่าคิดเองอย่าเอ๊ะเองอย่าเชื่อว่าความเชื่อเราถูกที่สุดจงเชื่อกราฟเถอะ <laughs> จงเชื่อกราฟเถอะว่ามันไปต่อได้ฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นผมคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนโดนบทเรียนมาแล้วพอมีบทเรียนมาแล้วก็เลยจะกล้าที่จะ buy มากขึ้นงั้นเราก็เทรดตามโครงสร้างไปแล้วกันไม่ต้องไปรอดักอะไรชุดไหนอะไรยังไงเราก็เทรดตามโครงสร้างไปเทรดตามโครงสร้างอ่ะหลุด speed line ยังไม่หลุดเอางัดไปสิเขาก็ใกล้ speed line หา demand งัดไปสิ ก็งัดไปแค่นั้นเองก็เทรดตามโครงสร้างแล้วกันถ้างั้นง่ายๆไม่หลุด B ก็อย่าเพิ่งว่ามันจะลงฉะนั้นภาพมองเป็นภาพนี้จะง่ายกว่าเทรดตามจังหวะของกราฟไปเรื่อยๆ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 เขาบอกอะไรเราเข้าอันนั้นเขาบอกอะไรเราเข้าอันนั้นเขาอยู่หน้าเทรนไหนเราเข้าอันนั้นแต่ในเมื่อเราเป็น day trade มันจะมีจังหวะแบบเนี้ยที่เรารู้แหละว่าเทรนใหญ่มันขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยจังหวะวันหนึ่งเนี่ย2วันเนี่ยมันเป็นขาขึ้นจังหวะอีกวันหนึ่งเป็นขาลงแต่มันเขาเรียกว่าสวิงนะครับเขาเรียกว่าสวิงแบบนี้เขาเรียกว่าสวิงนะเราอยู่ในจังหวะ ขาขึ้นของสวิงนี้แล้วเมื่อออกจาก speed line มันเพียงแค่พักตัวไม่ใช่ลงเฮ้ยเทรนขาลงเลยเว้ย time frame อะไรคุยกับเพื่อนให้รู้เรื่อง มันเป็นเพียงแค่พักตัวไม่ใช่ลง ลงมันต้องลงไปเป็นหมื่นๆให้เราเห็นได้แบบชัดเจนว่ามันทุบแล้วถึงเวลาทุบแล้วเราจะเห็นเลยว่า สายลิฟต์ขาดมันเป็นแบบไหนคนติด buy จะแบบ เอา กูอยู่บนยอดทั้งนั้นน่ะหนาวเลยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ถ้าเขาจะลงเขาจะลงให้คุณเห็นแบบโหดๆให้คุณเห็นแล้ว 3 4 พัน 5 พันวันเดียวหมื่นจุดคุณจะเห็นแบบนั้นนะครับคุณจะเห็นแบบนั้นซึ่งปกติการเห็นแบบนั้น 1ข่าวนอกตาราง everything สักอย่างหนึ่งที่จะทำร้ายอเมริกาหรือค่าเงินดอลลาร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำร้ายทำให้เกิดความเชื่อมั่นของทองน้อยลงก็จะเอามันลงหรือข่าวในตารางมีหน้าที่ทำลายโครงสร้าง ข่าวในตารางมีหน้าที่ทำให้คนหลายๆคนเชื่อว่ามันจะเริ่มลงแล้วเช่นข่าวในตารางมาแล้วทุบลงมาปุ้ง CPI Non Farm Everything ตุ้ม CPI เคยเห็นแล้ว 13,000 จุด CPI คุณก็เคยเห็นแล้ว Non Farm 8,000 จุด 9,000 จุด คุณก็เคยเห็นแล้วอยู่ในตลาดนี้ ฉะนั้นการลงมาข้างล่างแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข่าวใหญ่ๆนะ 5,000 จุดสบายๆ มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้เกิดว่าเขาจะเห็นว่าเฮ้ยแบบที่เราเห็นหลุด speed line หลุด low swing ใหญ่ๆ มีโอกาสอย่างน้อยเนี่ยได้งัดแน่นอนชุดหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยได้งัดแน่นอนชุดหนึ่งพูดตรงๆ ถ้าหลุดแบบนี้ยังไงก็ได้งัดแล้วบอกเลยถืออะไรถือ buy ต่อ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ความหมายคือเราจะถือแล้วถึงโซนเราจะ hedge เราก็จะเปิดไม้แดงลงมาเราก็จะถือไม้แดงลงมาด้วยเราจะ hedging ไว้ถ้าใครเป็นสายที่แบบอยากจะลอง run ไม่ว่าจะไปทางไหนกูถูกหมดเอาสิมาสินี่แหละชุดแบบนี้แหละจะเกิดขึ้นขึ้นไปฉันก็ถูกลงมาฉันก็ถูกพฤติกรรมของ hedging จะได้ใช้ตอนนี้แหละที่สำคัญนะครับแล้วตอนนี้เขาก็ทิ้งร่องรอยไว้ค่อนข้างชัดเจนถ้าขึ้นมาสูงได้ขนาดนี้ก็สวยสดนะครับถ้าเขาลงไปหลุดได้จริงนะนี่คือสิ่งที่จะอธิบายให้ฟังไม่ต้องกลัวมันครับถ้ามันหลุดได้สวิงใหญ่ขนาดนี้แล้วมันหลุดได้ก็ยังมองขึ้นได้อยู่เพราะอย่าลืมนะครับขาสวิงอยู่นี่จ้ะนี่ขา C จริงๆอยู่นี่จ้ะนี่คือขา C แล้วนะตอนแรกที่มันยังไม่เบรกมันจะเป็นขา B อยู่นะตอนนี้เป็นขา C ขา C อยู่นี่จ้ะขา C อยู่นี่จ้ะ <laughs> เห็นไหมครับก็ยังมองขึ้นอยู่นะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ <laughs> มีถนนอีกวันเวหนึ่งจ้ะเอาอีกแล้วนี่แหละครับทองนี่นะครับ forex มันนี่คือความเซ็กซี่ของเขาครับ เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเขายังไม่จบนะครับเป็นว่าอ้าวหลุดตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะลงลงใช่แต่เป็นอาจจะเป็นเพียงแค่ลงเพื่อพักตัวแล้วขึ้นต่อก็ยังเป็นไปได้ยังอยู่วิ่งในกรอบนี้ ต่อเนื่องนะจ๊ะเป็นขา C ที่วิ่งขึ้น ต่อเนื่องประมาณนี้นะครับประมาณนี้